ทราบสวัสดีสวัสดีครับผมผมนุ๊กซีเฮดผมจะมาสอนวิธีการ ผมจะมาบอกว่ามี item ฟรีใหม่ที่มานานแล้วแต่ผมผมเพิ่งมาทำนะครับ โดย item นี้คือของ Why Don't Me ดอนดับ Why Don't We ที่เป็นแบบ เป็น item มือติดหลัง นะครับ งั้น โดย item นี้เก็บง่ายมาก ครับเป็นของอีเวนต์ได้ Why Don't Me ซึ่งมันจะมาในวันพรุ่งนี้ครับ คอนเสิร์ตจะมาประมาณ เจ็ดโมงเช้า มาให้ทันละ ส่วนคน ส่วนใครที่มาไม่ทัน สามารถไปดูได้ตอน ที่ วันพรุ่งวันวัน อาทิตย์ตอนเที่ยง นะครับ แล้วก็วันจันทร์ตอนกำลังจะอังคารโอเคนะครับ งั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงนี้ ผมขอจบคลิป ผมขอจบคลิป